เพชร
จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับ ก็ที่เราเกริ่นกันไปรอบก่อนเนาะคุณแม่เนาะที่ว่างวดที่แล้วอ่ะสูตร3ตัวของคุณแม่เนี่ยเข้า3ตัวเหรอครับผม
จ้า แม่นเข้าสามตัว
มันเป็นแบบไหนแม่มันเป็นสูตร
มันเป็นสูตรล่ะแม่ตัดแปรนั่นแล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งมันเป็นมาเฮ็ดสามตัวนะเบิ่งแล้ว
แต่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยใช่ไหม
แม่นเฮาแต่สิอั่นเว้านี่ล่ะบางหนึ่งเฮ็ดเข้าแต่ว่าบ่ได้อันนั้นบ่ได้ลงอั่นช่อง แต่ว่าอั่นถ้าหาบถ้าหามนะ มันหลายตัวบ่เอาเอาแต่บ่ซุมบ่หาบบ่หามถ้ามันออกหาบออกหามก็เลยสิบ่ได้ แต่ว่ามันอยู่ในจำนวนนี่ล่ะมันอยู่ในจำนวนนี่ล่ะ
อ๋อ มันมีกี่หางแม่
10ถ้าเฮ็ดเต็มๆมันสิมี10หาง
10 หาง 10หางนี่เปอร์เซ็นต์เข้าบ่อยไหมครับ
เขา
สถิติขอทราบสถิติหน่อย
สถิติเบิ่งมานี่เฮ็ดมานี่มันก็เข้า4-5งวด
3ตัวใช่ไหมแม่
แม่นคือมันเข้าต่อกันเลยเด้
เข้าตรงหรือว่าเข้าโต๊ดครับแม่ครับ
เข้าลางเที่ยก็โตดลางเที่ยก็ตรงแต่ว่าหาบหามบางสองงวดหามันเข้าหาบเข้าหามเนาะ
อืม
บางอันบางที่252แล้วก็มา89 86 96น่ะคือบ่เข้าเข้าแต่สองตัว
คือถ้าเกิด สรุปง่ายๆคือถ้าเกิดเข้าหามนี่เข้าหาบนี่คือไม่เข้า
บ่เข้า
อ๋อ
บ่เข้าเพราะว่าถ้าเราจับหาบจับหามนำน่ะมันสิหลายตัว
มันจะหลายตัวโอ้ครับผม
อ
มันสิเป็น
เข้าใจแล้ว
ืม
50ตัวถ้าจับหมดซุอันน่ะ
โอ
ชุดนี้จะบ่มีหาบมี
้
แม่น
หามคันเข้าตรง
เขาตรงๆเอาตรงๆนี่คืออั่นเอาที่บ่มีหาบมีหามนี่มันสิมี10คู่
ครับ
ๆอืม
ถ้าเราเอาหาบเอาหามทั้งหมดน่ะมันสิมี50ถ้าเราเอาหาบเอาหามนำน่ะ
อันนี้เป็นชุด 3 ตัวใช่ไหมแม่วันนี้
แม่นชุดสามตัว
อืมที่เราทำคลิปก่อนไปมันเป็นชุด2ตัวเนาะอ่า
จ้ะ
แล้ววันนี้จะเป็นชุด3ตัว
แม่น
เดี๋ยวใกล้ๆวันจะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
อืม
มันสิมีเน้นเหลือน้อยอยู่แต่คนก็ท่าอยู่ท่าเอาปออยู่ซั้น
อ๋อ
ปานใดอั่นแม่สิปล่อยเขาเจ้าว่าปล่อยสามตัวน่ะว่าซั้นท่าเบิ่งนำหมู่ปออยู่ซั้น
ครับ ก็คือมันน่าสนใจตรงไหนน่าสนใจตรงที่ว่า เข้า3ตัวเลยนะเนาะแม่เนาะ
แม่นมันเข้าต่อกันมาแม่เฮ็ดเบิ่งเนาะมันเข้าต่อกันมาสี่งวดมันเลยมาหาบมาหามมันเลยมาหยุด
อืม ครับ
มันมาเริ่มเข้าอีกอัน145มันก็เข้าตรงๆ145น่ะเข้าตรงๆ
ครับ
อัน898นี่ บ่ตรงเป็นตัวโต๊ดมันมี98โอ้มันมี89
อืม มันเข้าโต๊ด
เออมันเข้าอันบ่ถ้าอันนั้นมันเข้าตรงอยู่
ครับ
แต่ว่ามันเป็นอันหาบมันเป็นหามเนาะมันบ่เข้าสามตัวเพราะว่าบ่จับหาบจับหาม
อืม ครับ
มันหลายโพด
แล้วงวดเมื่อกี้ล่ะแม่
งวดเบิ่งหนึ่งนี่เข้าตรงเข้าตรงเลย59เอ้ยหยังก็895เลยงวดเบิ่งหนึ่งน่ะ
ตัวไหนนะฮะ ตรงๆเลยเหรอครับ
ตรงๆเลยเลขสองตัวที่แม่จับเฮ็ดสองตัวมันก็เข้าตรงๆเลย
อืม สูตรนี้คือ เป็นสูตรของคุณแม่ที่เอามารวมๆกันหลายๆสูตร
แม่นมาจับ
ค้นหาจนเจอเหรอครับคุณแม่
แม่นถ้าเบิ่งปีนี้มันสิอันนั้นว่ามันสิหลุดบ่
อา ครับ
ถ้ามันเข้าให้เราต่อเนื่องมันก็ใครสามงวดนี่ก็มีแรงหลายเติบเลยเนาะเลขสามตัวคนโทรมาอยู่มักสามตัวละแม่10คู่นี่บ่มีปัญหาดอกว่าซั่นเขาเจ้าโทรมาถามนะว่า
โอ้ 3 ตัว เนาะ อืม คือไม่ต้องกลับ
มาลางเที่ยมันก็เป็นตัวอันนั้นอยู่เดะตัวโตดอยู่เป็นตัวโตดอยู่
ตัวกลับด้วย ก็คือกลับไว้น้อยๆอย่างงี้เหรอแม่
แม่น ถ้ามันเข้าตัวนั้นเราก็สิเสียซื่อๆหั้นนะ
แม่นครับสมมุติไปเข้าตัวกลับมามันก็เสียดายเนาะแม่เนาะกลับน้อยๆก็ยังดีเนาะ
แม่น กลับไว้น้อยๆก็ยังดี
ครับแต่ว่าที่เข้ามานี่คือ4งวด
แม่น
3ตัวนี่4งวด
แม่นมันมาเริ่มเข้าอีกหว่างหนึ่ง145มันก็เข้าเนาะ
ครับ
145ก็เข้าหว่างหนึ่งนี่ก็เข้า
อา
แต่ว่าชุดมันเข้าหาบเข้าหามน่ะมันบ่เข้า
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ติดกันแต่เข้ามาแล้ว4
แม่น แม่น
FC อย่าเพิ่งสับสนนะเนาะแม่เนาะถ้าติดกันไปมันก็จะเวอร์ไปเนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่น
ถ้าหาบหามก็คือไม่เข้าใช่ไหมครับอืม
บ่เข้าบ่เข้าแต่สองตัวเข้าอยู่
2ตัวเข้าอยู่
สองตัวเข้าอยู่แต่ว่าอั่นสามตัวบ่เข้าถ้ามีหาบมีหามน่ะสามตัวบ่เข้าสองตัวเข้า
ครับ
สองตัวหมดชุดนี่มันก็สิมี10ตัวคือกัน
เออ
บ่ทันได้กลับนะมันสิมี10ตัวคือกัน
เออ
แต่ว่ามันเข้าอยู่หว่างหนึ่งหั้นแม่ก็คิดว่ามันเข้าตัวโต๊ดตั่วว่าซั้นถ้าแม่มาเบิ่งมันเข้าตัวตรงแม่จับไว้แล้วแม่ก็บ่ได้ซื้อเนาะแม่ก็ บ่ได้เบิ่งเลขออกมาแล้วมาเบิ่งเอ้ามันเข้าตรงๆตั่วนี่ว่า
ครับ
ตอนแรกแม่ว่ามันออก59
ป๊าด
บ่ได้ฟังหั้นนะบ่ได้ฟังเลขออกบ่ได้เบิ่งเลขออก
มันออก 895
อืม
ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ออกช่องนะ
แม่นถ้ามาเบิ่งมันออกตรงๆ
FC ไม่ได้ออกช่องนะครับผมเราไม่ได้ถ่าย
บ่ได้ออกช่องใดบางหนึ่งหั้นน่ะบ่ได้ออกช่องใดเพราะว่าแม่เฮ็ดแล้วก็ประมาณเที่ยงบ่ได้โทรหาไผบ่ได้ออกช่องใด
อาๆครับ ครับ
แม่ก็ว่าสิบ่เว้าดอกเพราะว่าเว้าไปแล้วก็ผู้บ่พอใจก็สิว่าเราแม่นหลังออกอีกจั่งซี้นะ
เออไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
ยามเบิ่งแล้วบ่เห็นจักเที่ยก็สิว่าอีก
เขาไม่ติดตามถ้าคนติดตามอะเขาจะเห็นนะครับคนติดตามประจำเขาจะเห็นแต่ว่าถ้าเกิดคนดูบ้างไม่ดูบ้างอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับผม อืม
มันหลายอาจารย์เนาะ
บ้าน
อืมมันมีหลายอาจารย์
ขยามโค้งสุดท้ายเขาโทรมายามโค้งสุดท้ายบ่เห็นจักเที่ยว่าซั่น
<chuckles>
กดปานใดก็บ่
อืม
โทรก็ได้
เด้งบ่เห็นว่าซั่น
โทรมาหาแม่ดีกว่าเนาะสมมุติว่าไม่เห็นคลิปอย่างงี้นะครับ
เออโทรเบอร์แม่ก็ได้อืม
เขาเจ้าว่าจั่งซั้นบัดนี้ได้เบอร์แม่แล้วอั่นเบอร์ออกไปว่าหั้นนะซุมมาจากทางไกลได้เบอร์แม่แล้วบัดนี้มื้อสุดท้ายบ่เอามื้อสุดท้ายดอกว่าซั่นมื้อสุดท้ายคนก็สิโทรหลาย
ครับผม ครับ
ย้านแม่รับสายบ่ได้จั่งซี้นะย้านบ่ได้ติดว่าซั้นสิโทรก่อนจัก2-3มื้อ
อืม ไม่ถ้าเกิดอยากได้นะ อยากเห็นเนาะต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแม่มันถึงจะเด้งขึ้นนะ
มันสิเด้งโลดติ
ใช่ครับถ้าเกิดเราไม่กดกระดิ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่เด้งขึ้นนะแม่อ๋อ FC กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ
เขาเจ้าว่ากดเบิ่งอยู่ว่าซั้นกดเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นว่าซั้น
อา
ไปเห็นแต่คลิปแรกคือคลิปต่อไปบ่ได้เห็นว่าซั้น
เห็นแต่คลิป <laughs> ว่าพวกผมก็จะทำอยู่ประมาณ3คลิปเนาะแม่เนาะครับ แต่ว่าเลข2ตัวเราเนี่ยคือยังไม่หลุดใช่ไหมครับแม่
บ่หลุด
อืม
มีแต่ว่าสิเป็นตัวกลับแหน่เป็นตัวตรงแหน่
ครับแต่ให้แม่นจริงๆก็คือเลขวิ่ง
แม่น
เลขตัวเดียวเลขติด
แม่น
อืมต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับผมเดี๋ยว FC ว่าถูกทั้งปีก็รวยแล้วเนาะ
ว่าอยู่ โอ้
<laughs> คือ
บ่รวยปานหยังแต่ซั้นแต่ว่าอันนี้ก็อยากให้
เออ
FC เข้าใจผู้บอกน่ะบ่ได้ซื้อเลขน่ะบ่ได้ซื้อ
ครับผม ถ้าซื้อก็ซื้อนิดหน่อยๆนะแม่เนาะครับ
แม่นบ่ได้เป็นผู้ลงทุน
ครับ
มีแต่ว่าเรามีสูตรเราเฮ็ดแล้วก็อยากแบ่งปันผู้อื่น
ใช่
ความหมายน่ะ
ครับผม
คันคิดว่าเจ้าของผู้บอกคือทุกข์แท้คือยังอยู่ส่ำนั้นน่ะคือผู้บอกนี่บ่ได้ซื้อ
ครับเอาแล้วทีนี้เป็นยังไงครับความฝันเราก่อนที่จะไปดูชุด3ตัวแม่ฝันดีไหมครับผมงวดนี้
แม่เป็นบ่ฝันงวดนะเป็นนอนดึกก็บ่จักเป็นจั่งใดบ่ฝันงวดนี้บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนวานนี่
วันนี้ไม่ฝัน อา ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าสองคนน่ะยู้เนี่ยมา ยู้กันยู้นำกันมาแต่ว่าผู้หนึ่งน่ะขี่ล้อแต่ว่าตาเนี่ยน่ะตั้งไว้กลางเต็มแดงจึ่งครึ่งอยู่เนี่ยนะ
อืม
ยู้มาจั่งใดจั่งพากันตกห้วย สองคนน่ะ
อืม
ยู้เนี่ยมาน่ะตกห้วยแต่ว่าเขาเจ้าก็ขึ้นได้อยู่
ครับ
แต่ว่าหั้นพากันตกน้ำเอ้าๆว่าซั่นแม่ยืนเบิ่งอยู่เนาะเอ้าๆไปจั่งใดจั่งไปลงห้วยหั้นนี่ว่าซั่น
เออ
แม่ก็ยืนเบิ่งอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ช่วยเขาเจ้านะบ่ได้ช่วยว่าให้เขาเจ้าขึ้นมาเขาเจ้าก็ลอยขึ้นเอง แม่มาว่าอยู่มันฝันอิหยังคือฝันจั่งซั้น
ครับ เราตีเป็นเลขไหมแม่
จักสิตีจักสิหยังฝันไปทรงเนี่ย
<laughs> เออ ถ้าฝันได้เนื้อได้อะไรนี่ส่วนมาก เขาว่าเลขเข้าใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
ใช่ไหมครับ อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าฝันเห็นน้ำก็ดีอยู่เดะ
ครับ
ฝันเห็นน้ำก็ดีอยู่ น้ำก็น้ำอยู่ในห้วยในหยังซี้นะบ่แม่นน้ำท่วมน้ำไหลนำร่องนำนั่น
ครับ
น้ำอยู่ในห้วยในคลองนะ
อืม
แม่ก็ไปพอดีเขาเจ้าก็มาพอดีจั่งซี้นะพอดีมาพ้อกันเขาเจ้าเพิ่นแซลงห้วย
ครับ เออ
จักเป็นจั่งใด
แล้วแม่ตีเป็นเลขไหมครับ
บ่แม่เลยบ่ตีบ่หยังแม่ก็มาคิดอยู่เอ้าคือฝันจั่งซี้วะ
อืม
แต่ว่าก็ เราเบิ่งซะก่อนเนาะงวดนี้
ครับผม
เพราะว่ามันสิได้เปลี่ยนสูตรใหม่รึสิบ่ได้เปลี่ยนสูตรใหม่รึสูตรเก่ายังสิเข้าอยู่เราก็ยังบ่รู้
สูตรแม่นี่มีหลายไหม
หลายหลาย
เหรอครับ แม่ไปเรียนมาหรือว่ายังไงครับผม
ตอนแรกนะแม่นะซื้อมาซื้อสูตรเขามาเขาซื้อมาสมุดเป็นเล่มเลย
เออ
เราก็มาแล้วบัดนี้เราบ่ได้เอาตามสูตรเขาจั่งซี้นะสมมุติว่าเขาตั้งไว้ให้เราแล้วเราสิเปลี่ยนเอานี่เฮ็ดเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวตั้งน่ะเอาของเขาอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเราสิเปลี่ยนตัวเรามาหารมาคูณน่ะโอ้เฮ็ดอันนี้มันบ่เข้าเราก็ต้องเอาตัวใหม่มาใส่มาเปลี่ยนจั่งซี้นะ
อืม ครับ ผมเมื่อเคยเรียนกับแม่ครั้งหนึ่งนะ รู้สึกว่ามันหลายอันผมสับสนไปหมดแล้ว
หลายสูตรหลาย
โอ้ หลายครับไม่ไหวครับผม
หลายที่เห็น
หลายสูตรเนาะ
หลายสูตรจนปวดหัวโอ้ยมาขอเลขแม่ดีกว่าจบ <laughs> ไม่ต้องไปเรียน
บัดนี้มีคนมาโทรมาว่าอยู่อยากได้สูตรเฮ็ดเป็นเล่ม เฮ็ดเป็นเล่มส่งมาให้ได้บ่ก็เลยว่า
โอ
โอ
อันนี้เฮ็ด้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
้
มันต้องมีค่าครูค่าค่ายเนาะอืม
มันคือ ถ้าอยากเรียนก็ต้องมาเรียนเองเพราะว่าสูตรมันหลายแล้วบัดนี้สูตรเราก็
อ๋อ
อืม
บ่ได้เอาอันเก่าคือสูตรนะเราให้ไปส่ำนี้แม่นบ่
ครับ
เราน่ะเปลี่ยนใหม่เราสิพลิกหาหม้องตัวนี้มันบ่เข้าเดะเราก็สิพลิกไปอีกจั่งซี้นะเราบ่ได้เอาเราบ่ได้ว่าต้อง
ที่มันแม่น
อืม
เอาสูตรนี้ตลอดจั่งซี้นะ
ครับ
เราก็พลิกหาอันนี้มันเข้าเดะเราก็เอาอันใหม่ไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ
เออเอาถ้าใครอยากมาเรียนก็ ทักหาแม่เพชรนะครับเนาะ
จ้ะมันต้องมา
ครับเบอร์โทรจำได้ไหมแม่เบอร์โทรยังจำได้เหมือนเดิมไหม
จ้ะ
อะไรครับผม
095
ครับ
987
ครับ
8416
เอาให้ถูกนะแม่นะ ถูกไหมครับนี่
<laughs> ถูก
ถูกเนาะ
เราโทรหาติเดียว
<laughs> เดี๋ยวไปหาคนอื่นอีกได้ไหม
บ่เขาเจ้าก็โทรหาหลายอยู่
ครับ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องชุด3ตัวเรานะ
นี่
FC นะ
ตัวนี้ยังตัวใหญ่
เป็นชุด10หางนะแม่เนาะ
แม่น
ครับ4งวดแล้วนะครับที่ถูกมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดกันนะ FC นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเบิ้ลเป็นหามนี่คือหลุดเนาะแม่เนาะ
แม่นสามตัวนี่หลุดแต่ว่าสองตัวมันก็ยังสิเข้าอยู่มันเข้าอยู่สองตัวแต่ว่าสามตัวนี่หลุด
ครับ คือชุดนี้เป็นชุด กลับหน่อยๆ <laughs> ชุด3 ตัว
กลับไว้หน่อยๆส่วนมากสิออกตรงบ่ค่ะ
แม่นลางเที่ยก็ตรงเป๊ะ
เอาแล้วใกล้ๆวันนี้ใกล้ๆวันนี้มีชุดเน้นให้ไหมครับชุด3ตัวเนี่ยครับเนี่ย
ตรงเป๊ะหลายเลย มีจ้ะ
เนาะ
แม่นมันสิมีชุดเน้นแล้วมันก็สิมีเลขวิ่งตัวเดียวธรรมดาแม่ให้ไป4แม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
บน2ล่าง2มันก็สิเหลือตัวเดียว
ค่ะ
อ๋อเป็นแนวทางนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็สิ อยากได้ตัวเดียวเนาะ
ครับผม
หลายตัวมันก็บ่คุ้มค่าเราคูณเราวิ่ง